สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดอง
วิธีถนอมอาหารแบบง่ายๆสูตรนี้เก็บได้ข้ามปีเลยค่ะ
ทำเก็บไว้กินหน้าแล้ง
ก็จะได้หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มสีสวยๆขาวๆแบบนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมหน่อไม้นะคะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ ประมาณหนึ่งโลค่ะ จากนั้นนำหน่อไม้มาฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะ จะทำเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ หรือว่าจะทำเป็นชิ้นกลมๆหรือว่าสับ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เอาที่เราถนัดเลยค่ะ เราจะฝานเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ เอาไว้แกงส้ม หรือว่าแกงคั่ว เวลานำไปแกงส้ม หรือว่าแกงคั่วอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเคล้าๆสักหน่อยนะคะ แล้วนำไปล้าง สองถึงสาม น้ำนะคะ จนกว่าน้ำจะใสดีเลยค่ะ จากนั้นนำมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนค่ะ แล้วเติมน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมเลยค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำกรองนะคะ ไม่ใช้น้ำผ่านก๊อกโดยตรงนะคะ ถ้าเป็นน้ำก๊อกโดยตรงนะคะ พักไว้ประมาณ สองถึงสาม คืนค่ะ ไม่งั้นนะคะ จะทำให้หน่อไม้ดำคล้ำได้ค่ะ จากนั้นคนๆสักหน่อยนะคะ ให้เกลือละลายดีเลยค่ะ แล้วปิดฝาให้สนิทนะคะ พักไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะหน่อไม้ที่เราแช่ไว้ครบหนึ่งคืนแล้วค่ะ จากนั้นนำมาล้าง สองถึงสาม น้ำนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ จนกว่าน้ำจะใสนะคะ หน่อไม้ที่ได้นะคะ ก็จะขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพักให้สะเด็ดน้ำเช่นเคยนะคะ จากนั้นก็เทใส่กระมังที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเติมเกลือลงไป สี่ถึงห้า ช้อนแกงค่ะ แล้วเคล้าๆให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราจะใช้วิธีเคล้านะคะ ไม่ขยำนะคะ ก็เคล้าๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือจะละลายดีเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นมาเตรียมกรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำหน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ อัดๆให้เต็มเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้งานนะคะ ให้นำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วคว่ำให้แห้งเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงไปให้เต็มขวดเลยค่ะ เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ จากนั้นเติมเกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ให้ครบทั้งสามขวดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วนำไปเก็บไว้นะคะ ที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ดองที่เราเก็บไว้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่แล้วนะคะ ก็ยังขาวๆแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ